มาห้องคาราโอเกะเอ้าคุณหนุ่มไม่ใช่เหรอพี่คุณอบครับคุณอบเหี้ยไม่รู้บอกว่า
เฮ้ยเพลงใครวะ
ตรงนี้จ้ะ
เฮ้ยของผม
ไอ้ทิศไซแอม
เฮ้ย
ใช่คุณใส่แอม
ดูไซแอม
ไอ้ป้างหยิบไหมนะ
ไอ้ทิศ
เดี๋ยวนะไข่เราก่อน
แล้วคุยข้างขายนะ ไอ้อย่าได้เทิร์น3คนไม่ออกงานน่ะ ที่นั่งไม่มีเลยอ่ะ
เนี่ยเรามีเครื่องเสียงซ้อนอยู่ไม่เป็นไรหรอกบายบาย
แดนเซอร์ก็มี เนี่ย
เฮ้ยมีปูด้วย
มันมองไม่เห็นนะมันมืด วิดีโอมันจะไม่มีแสงเห็นปะดูดิ
มากินข้าวเหรอ
ถ้ามืดขนาดนี้จะมองเห็น
แล้ว ยังไม่กินก่อนนะ
เอาไปสั่งเอง
ไปสั่งเนี่ย ปลาพง
ปลากระพงผัดพริกไทยดำ เอาปลากระพงตัวผู้นะไม่เอาตัวเมีย ตัวเมีย